สวัสดีครับพี่น้องครับวันนี้หมอเขียวบ้านโคกนะครับ พาพี่น้องมาเยี่ยมชม นะครับ นาที่ลาดหลุมแก้วนาที่ลาดหลุมแก้วนะครับ เป็นนาที่เราใช้กิ่งทองใบหยกมาแก้ปัญหานะครับ เรื่องนาเป็นสนิมเป็นกรดอย่างแรงข้าวไม่ขึ้น มันจะตายเขาเรียกว่าย่อยสลายไปเลยนะครับ ข้าวไม่ขึ้นนะครับ ขาดทุน นะครับ เราก็เลยมาช่วยนะครับ ชาวนาให้ ปรับสภาพดินจากที่มันเป็นกรดนะครับ เป็นกรดนะครับ ข้าวไม่แตกกอไม่กินปุ๋ยว่างั้นนะครับ เราก็เลยมาช่วยชาวนาเกษตรกรนะครับ โดยใช้ ใบหยกเนี่ยครับนี่ครับ ปุ๋ยใบหยกของเราเนี่ยครับมาช่วยเกษตรกรนะครับ วันนี้ก็เลยพามาดูนะครับว่า โอ้โหนี่ครับใช้ใบหยกแล้วนะครับ ผลเป็นยังไงครับพี่น้องครับ โอ้ยดูเอาเองครับ ดูเลยครับดูแล้วครับ ดูเอาเองครับพี่น้องเดี๋ยวกลับหน้ากล้องก่อนนะ ครับผมพอกลับหน้ากล้องมาแล้วนะครับ ดูครับ ความสวยงามนะครับของ ใบหยกนะครับ ใช้กับทุ่งนานะครับ วันนี้ที่ลาดหลุมแก้วนะครับ มาเยี่ยมชมทุ่งนารอบที่4นะครับ รอบที่4นะครับ ครั้งที่4ข้าวนะครับ อายุได้50วันครับพี่น้องครับ นะฮะ นี่ครับ โอ้โห สวยงามไม่มีที่ติเลยครับพี่น้องครับกำลังแตกกอครับพี่น้องกำลังแตกกอแล้วเขียวปึ๊ดเลยนะครับ ทั้งเวิ้งเลยข้าวเขาเรียกว่า เขียวใบตั้งนะครับ ใบตั้ง เดี๋ยวถ่ายไปใกล้ๆ โอ้โหนี่ครับ พี่น้องเอ้ยดูครับ เขาเรียกว่าเขียวใบตั้งนะครับ เขียวใบตั้งนี่คือแมลง ไม่มากวนครับ แม้กระทั่งนกหนูแมลงต่างๆ ก็ไม่มากวน ไม่นา นะครับทำให้นาเนี่ยเขียวชอุ่มไปหมดเลยครับข้าวดีดข้าวเด้งไม่มีสักต้นเลย มันเป็นเรื่องเหลือเชื่อนะครับพี่น้องครับข้าวดีดไม่โผล่มาให้เห็นเลยไม่รายงานตัวเลยนะครับ นาแปลงนี้ปกติข้าวดีดเยอะมากนะครับ แต่ตอนนี้ ไม่มีเห็นนะครับ ไม่มีโผล่มาให้เห็น <laughs> นะครับ เนี่ยครับแก้ปัญหาเรื่องข้าวดีดข้าวเด้งได้จริงๆครับพี่น้องครับแก้ปัญหาดินเป็นสนิมดินเปรี้ยวนะครับ โดยการใช้นะครับผลิตภัณฑ์ของเรานะครับเขาเรียกว่ากิ่งทองใบหยกครับพี่น้องนะครับ เป็นคู่ขวัญนะครับ กิ่งทองใบหยกนี่ครับ นี่ครับพี่น้องครับ นี่ครับใบหยกเนี่ยครับเห็นไหมครับ นี่แหละ เป็นนวัตกรรมนะครับ ช่วยเหลือเกษตรกรให้ปลดหนี้ครับ เห็นไหมครับ ปลดหนี้ยังไงก็คือได้ผลผลิตเพิ่มขึ้น โดยลงทุนต่ำนะครับ ใบหยกนี่กระสอบละ350 บาท หน้า14ไร่ก็ใส่14กระสอบ14กระสอบตกเฉลี่ยก็คือไร่ละ350 บาท โอ้ มันคุ้มมากๆครับ คุ้มมากๆครับ พี่น้องเอ้ย นะครับ ให้สังเกตดูครับ คุ้มจริงๆครับพี่น้องเอ้ยนะครับ สุดยอดจริงๆครับ มันงามอีหลีครับ งามมากๆเลยครับ โอ้ยเป็นตาอ่อนซอน อ่อนซอนอีหลีครับ บ้านผมเรียกว่าอ่อนซอน